เสียงมนุษย์ เสียงของมนุษย์แต่ละคนมีลักษณะแตกต่างกัน เสียงพูดและเสียงขับร้องของมนุษย์จึงมีความแตกต่างกันค่ะ เสียงพูดเกิดจากการเปล่งเสียงออกมาจากลำคอและช่องปาก เสียงพูดของแต่ละคนจะต่างกันขึ้นอยู่กับเพศและวัย เด็กๆเคยลองสังเกตไหมคะว่าเสียงของผู้หญิงกับของผู้ชายจะแตกต่างกัน และเสียงของเด็กกับเสียงของผู้ใหญ่จะแตกต่างกันค่ะ ต่อไปเป็นเสียงขับร้อง เกิดจากการเปล่งเสียงลักษณะเดียวกันกับเสียงพูด แต่จะต้องเปล่งเสียงให้ตรงกับทำนองและจังหวะเพลง เพื่อให้เพลงที่ขับร้องออกมามีความไพเราะและน่าฟังค่ะ เสียงขับร้องของมนุษย์แบ่งออกเป็น4เสียง เด็กๆรู้ไหมคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เสียงที่1 เสียงสูงของผู้หญิงเรียกว่าโซปราโน ดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
ฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานของใจ ปัปปะระปัปปา ปัปปะระปัปปา ลมบอกลอยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกไม้วันอวดทิพย์รักคนมนตรา โอในยามนี้เพลินนักหนาแสงทองนั้นผ่องนภาแสงเพลินอุราสำราญ
2. เสียงต่ำของผู้หญิงเรียกว่าอัลโต้ เรามาฟังกันเลยค่ะ
ได้ยินเสียงดังเข้ามาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยยา ฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานของใจ ปัปปะระปัปปา ปัปปะระปัปปา ลมบอกลอยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกไม้ในวันอวดทิพย์รักคนมนตรา โอในยามนี้เพลินนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสงเพลินอุราสำราญฝูงมวลวิหกบินตกมาแต่รังนอน ก็ใช่ชิดช้อน ยิ่งเสียงบรรเลงดังเพลงคำคานสอดคล้องกังวานสับสานจากใจ
เสียงที่ 3 เสียงสูงของผู้ชายเรียกว่าเทเนอร์ เรามาฟังตัวอย่างกันค่ะ
ปะปะระปะปะ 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 ปะระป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 ะระปะปะ โอ้ในยามนี้เพลินนักหนาแสงทองเรืองของนภาแสงเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินหกมาแต่รังนอนก็ใช้ชิดช้อนยิ้มชมบัวบานบรรเลงดังแรงคำคานสอดความกังวานสับสานจับใจ
เสียงที่ 4 เรียกว่าเสียงต่ำของผู้ชาย เรียกว่าเบส
บรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานของใจ ก็ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรืองลำไร ปัปปาดาปัปปา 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 ปาดาปัปปาปัปปาดาปัปปา โอ้ในยามนี้เพลินนักหนาแสงทองล้นของนภาแสงเพลินอุราสำราญ ผู้มวลวิหกบินหกมาแต่ลังนอนขอเชิญชิดช้อน บรรเลงดังเพลงคำคานสอดคอกังวานสาสานจับใจ
แล้วเด็กๆจำได้หรือเปล่าคะว่าสี่เสียงของมนุษย์มีอะไรบ้าง จำได้ไหมนะ
วันนี้ครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ นั่นก็คือ เรื่องสีสันของเสียงมนุษย์นั่นเองค่ะ ก็คือจะให้นักเรียนจำแนกแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ครูจะมีคำด้านบนที่เป็นเสียงแต่ละเสียงให้ไว้นะคะ และให้นักเรียนเนี่ยนำคำเหล่านี้ลงมาเติมในตารางให้ถูกต้องนะคะ โดยครูจะ แยกตารางแบบนี้มาให้เป็น2ตารางนะคะ นั่นก็คือ เสียงพูดแล้วก็เสียงขับร้องนะคะ ตัวอย่างก็คือ เสียงพูดใช่ไหมคะครูจะยกตัวอย่างเสียงพูดมีอะไรบ้างเอ่ยรู้ไหม สมมุติว่าครูวิเคราะห์แล้วนะคะหรือจำแนกออกมาแล้วว่า เสียงตะโกนเนี่ย เป็นเสียงพูดครูก็จะนำคำนี้นะคะ ลงมาเติมในช่องตารางของเสียงพูดนะคะแบบนี้ ทำได้ไหมคะ แต่ครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดของนักเรียนเอง นะคะแบบนี้ ทำให้เหมือนครูเลยนะคะแล้วก็เขียนหัวข้อกิจกรรมเรื่องอะไรสีสันของเสียงมนุษย์ใช่ไหมคะแล้วก็ตีตารางแบบนี้นะคะ2ช่อง เขียนคำว่าเสียงพูดแล้วก็เสียงขับร้อง และอย่าลืม เขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ด้วยนะคะ และถ้านักเรียนไม่ทันนะคะครูจะ แปะลิงก์ไว้ในไลน์นะคะลิงก์ของ กิจกรรมนี้นะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้ ดู คำนะคะดูคำด้านบนแล้วก็นำ มาเติมลงในตารางของนักเรียนนั่นเองค่ะ